สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะมันเมนูยอดฮิตเด้อค่ะเห็นบ่คะตีนไก่หน่อยต้มเปื่อยเรียบร้อยแล้วค่ะจริงๆแล้วหน่อยบ่ได้ใส่เบิดเด้อค่ะเอามาให้เบิ่งซื่อๆประมาณกิโลนึงค่ะหน่อย กิโลนึงมั่งตีนไก่ค่ะซื้อมาแล้วก็ต้มเรียบร้อยหน่อยสิมาเฮ็ดหยังบ่ค่ะหน่อยสิมาตำกับหัวโคโรบี้ไผบ่รู้จักหัวโคโรบี้เด้อค่ะเป็นเป็นจังซี่เด้อค่ะ เป็นจังซี่เลยหัวผักกาด เอามาตำแทนเอ่อบักฮุงบักฮุงอยู่บ้านเบิดก็เลยสิมาตำแท่นี้นะคะก็มีแครอทมีบักพริกแห้งนะคะพริกสดบ่มีก็ใส่พริกแห้งนะคะบักนาวบักเขือเทศน้ำบักขามเปียกน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลหน่อยบ่ได้มาให้เบิ่งแล้วก็อ่าน้ำปลาร้าด้วยค่ะเนาะปลาค่ะเฮาไปสโลกันเด้อค่ะไปค่ะ เอา มาขูดอันแครอทนำกันค่ะ ขูดขูดขูดแครอท เอาเขาพอประมาณที่เขาสิกินคนเดียวเด้อค่ะอย่าเฮ็ดหลาย เดี๋ยว พอแล้วค่ะ เอาส่ำนี้แหละค่ะกินคนเดียว อย่าเฮ็ดเบิดแล้วก็เอาหัวอันนี้มันมา คือบักฮุ่งนี่ค่ะเห็นบ่ขูดมาคือเส้นบักฮุ่ง เป๊ะเลยหน่อยเคยตำให้กินเฮ็ดได้เนาะ หน่อยใส่กุ้งสดหรือว่าหน่อยบ่แน่ใจใส่ปูจังไดเนี่ย เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหน่อยสิเฮ็ดให้แล้วเด้อค่ะเดี๋ยวมันสิโดนโพดเนาะเดี๋ยวเขามาตำกันค่ะ ปรับกล้องเรียบร้อยแล้วเอาบักพริกลงไปค่ะ บักพริก กับชูรสลงไปค่ะเอาไปตำก่อน นี่คือสไตล์หน่อย น้ำตาลปี๊บมีบ่ใส่เอาน้ำตาลทรายนี่แหละ ใส่นิดหน่อยค่ะ ไผบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่หลาย สูตรไผสูตรมันมักไผมักมันเนาะค่ะเนาะ ตำโลด โซโล่ค่ะบัดที่นี้ เอาในห้องหน่อยตำง่าย เอาบีบบักนาวค่ะ โอ้ยแบบพริกแห้งนี่ฉุน พริกอินเดียค่ะพริกไทย ตอนนี้บ่มี มันเบิดตลาดขาดตลาดหาซื้อบ่ได้ค่ะก็เอา เอาพริกไทยไปก็เอาพริกอินเดีย ไปก่อนไปซื้อวังหันมันมีแต่สีเขียวสีแดงบ่มี ปกติหน่อยซื้อมาหลายมันมีสีแดงค่ะเอา ลืมบอกน้ำใส่น้ำปลาร้าไปวังหันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำปลาค่ะสโลสโลลงไป เดี๋ยวขอชิมรสชาตินะคะเด้อ ผ่านค่ะผ่านไปโลดผ่านไปโลดแซ่บค่ะแซ่บ แซ่บค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวสิมีตีนไก่อีก เดี๋ยวสิล่นครกใช่ไหล พ่อกระเทินใส่ให้เบิด ไม่ยังดอกค่ะใส่หลายก็กินหลาย ใครเป็นขึ้นหน่อยบ่ กินบ่เบิดเสียดายเอ้าใส่ให้มันเบิดแซ่บค่ะนะ บัดนี้ใส่หลายก็กินหลายได้บัดนี้กินหลายก็อ้วนตัวเนาะค่ะเนาะ เอาตีนไก่ค่ะ เอาใส่ไปประมาณนี้เอาพอ เดี๋ยวว่าสิเฮ็ดเมนูอื่นนำตีนไก่ ตำหัวโคราบี้ ใส่ ใส่ตีนไก่แซ่บๆกินกับขนมจีนค่ะบ่กินให้เบิ่งคือเก่าค่ะตำให้เบิ่งซื่อๆไปค่ะเดี๋ยวสิไปจัดจานให้เบิ่งเด้อค่ะว่า เป็นตาแซ่บจังได ไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะตำหัวโคราบีใส่ตีนไก่ค่ะเรียบร้อยแล้วจัดจานเสิร์ฟแล้วค่ะมาน้องหน่อยน้องสิริชัย แมนยาคนงามนะคะพี่เคลลี่ด้วยค่ะปาไก่อินเดียปายุเมียฝรั่งสารคามเยอรมนีด้วยค่ะอ่าเชฟ เชฟยันนะคะอายมาเด้อชายพนมมาจ้าลูกเก่าแสนค่ะพี่แก้วด้วยค่ะพี่ติ๋มพี่ลิ้นที่อยู่ญี่ปุ่นมาเด้อจ้ะ อ่าพี่ชดาคุณธิดาด้วยค่ะน้องปลายุงปิดมาเด้อจ้าน้องลาตีน้องแซมมาทุกๆคนค่ะผู้ใดบ่ได้เอ่ยซื้อกับมาโลดน้องจ๋าเลิฟมิวแฟมิลี่เด้อค่ะยายจิ๋วยายจิ๋วมาเด้อจ้ามากินข้าวน้ำหน่อยเด้อค่ะเด้อแม่รัดกินแซ่บน้องป้อมค่ะน้องป้อมมาเด้อน้องป้อมจ้าน้องป้อมน้องลูกขาวมากินน้ำพี่หน่อยเด้อไปแล้วค่ะบ่กินให้เบิ่งเด้อค่ะสิไปโซ่กินคนเดียวไปสิไปแอบกินอยู่ <laughs> หลังไมค์ค่ะ ไปค่ะพรคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคนค่ะให้ มาให้กำลังใจหน่อยนำไล่สอเห็นบ่นี่เว้าหลายไปแล้วค่ะพรคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ